สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว วอลเปเปอร์เสริมดวงและของเสริมดวงต่างๆนะคะ ทัก ID ด้านล่างมาได้เลยนะ ในช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะ อาจารย์ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่ส่ง Super Thanks มาให้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ นี่เป็นดวงในวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม พ.ศ. 2567 นะ ยังเป็นเดือนแรกของปีอยู่นะคะ มาเริ่มกันที่ราศีกุมภ์กันเลยนะคะ มาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดลัคนาหรือว่าราศีกุมภ์นะคะ ดูได้สองแบบเลยนะ จะเป็นอย่างไรบ้างในครึ่งเดือนหลังมกรานี้นะคะ ในช่วงแรกอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ ใครที่รอไม่ไหวนะเลื่อนไปฟังตอนทำนายได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ว่าการงานของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้างในครึ่งเดือนหลังค่ะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ว่าการเงินของชาวราศีกุมภ์ในครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ว่าสุขภาพและโชคลาภของชาวราศีกุมภ์ในครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ความรักของคนโสดในครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ความรักของคนมีคู่แล้วหรือว่าคนที่คบและคุยกันเกิน 6 เดือนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ใครที่คบกันและคุยกันเกิน 6 เดือนนะ ให้ดูในสถานะของคนมีคู่นะคะ ต่อไปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคนที่คบและคุยกันนะคะ ยังไม่ถึง 6 เดือนนะ เราจะเสริมด้วยไพ่รักนะคะ ความรัก เรามาเริ่มกันเลยนะ มาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของคุณนะคะในครึ่งเดือนหลังนี้นะ คุณเป็นคนที่ มีจิตอาสาเนาะแบบชอบช่วยเหลือเรื่องการงานกับคนรอบข้างนะคะหรือไม่ก็เจอเพื่อนร่วมงานที่จิตใจดีนะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เพื่อนร่วมงานก็จะดี ช่วยเหลือตลอดนะคะแล้วก็การงานที่ทำมายาวนานเนี่ย เหมือน หรือเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่เนี่ยแต่คุณเหมือนรู้สึกแบบผูกพันมากๆใครที่ทำงานมานานมากๆเนี่ยก็จะผูกพันกับที่นี่มากๆผูกพันกับเพื่อนร่วมงานมากผูกพันกับเจ้านายมากๆหรือใครที่เพิ่งเข้างานใหม่เนี่ยก็จะรู้สึกทั้งผูกพันมากๆเลยนะคะกับ เพื่อนร่วมงานเนาะที่ได้ทำอยู่กับเจ้านายที่ทำอยู่นะคะ เข้ามารู้สึกถูกชะตาผูกพันไปหมดนะคะแล้วก็การงานของคุณในครึ่งเดือนหลังนี้นะงานจะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันหลายคน ถ้าคุณเป็นเจ้านายหรือว่าเจ้าของกิจการนะคะก็คือ คุณก็จะได้ผลประโยชน์จากที่ลูกน้องคุณทำนะคะหรือใครที่เป็นลูกน้องนะคะก็จะ ได้ประโยชน์จากเจ้านายนะเจ้านายอาจจะมีของฝากหรือว่ามีโบนัสพิเศษให้ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินนะในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเหตุใช้จ่ายฉุกเฉินนะคะจะมีเรื่องให้ต้องได้เสียเงินเนาะการใช้จ่ายเพื่อซื้อของที่อยากได้หรือว่าเพื่อสนอง ความสุขของตนเองนะคะคุณอาจจะเสียเงินไปกับ เรื่องนี้นะไปแบบเร็วเลยไปแบบกระทันหันเลยนะคะมาเร็วไปเร็วเคมเร็วเลยเนาะ แล้วก็ ในช่วงนี้นะ คุณจะมีการใช้เงินเนี่ยแก้ปัญหาได้ทีละอย่างเนาะอย่างเช่น ถ้าของพังหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยคุณจะอาจจะต้องเลือก อย่างใดอย่างหนึ่งนะเพื่อซ่อมจะไม่ได้สามารถ ใช้เงินในการแก้ปัญหาทุกๆอย่างนะคะเนาะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะเรื่องเงินนะคะต่อไปเรื่องสุขภาพและโชคลาภกันบ้างค่ะ สุขภาพนะไม่ค่อยดีนะคะอาจจะมีอาการป่วยร้อนๆหนาวๆจับไข้ได้นะคะส่วนเรื่องโชคลาภนะคะก็ยังไม่มีนะในช่วงนี้นะแล้วก็ให้ระวังเรื่องขาเรื่องเพลียสะสมด้วยนะคะใครที่ทำงานหนักในช่วงนี้นะไพ่บอกว่าต้องพักผ่อนบ้างนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะ ความรักคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะ จะมีหลายคนเข้ามาหาคุณเลยนะคะ จะเจอคนที่ตรงสเปคนะ แล้วก็เจอคนที่ เหมือนกับ หลอกเราอะนะคะ ใส่หน้ากากเข้ามาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องดูให้ดีๆว่าคนที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่านะ อย่ารีบร้อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้จะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะคะว่าใครนะคะที่เข้ามาเพื่อหวังดีกับเรานะ คนโสดจ้า ต่อไปคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่นะ ช่วงนี้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นเริ่มทำธุรกิจด้วยกัน หรือว่ามีเกณฑ์ทำอะไรด้วยกันนะคะ แล้วก็ คนนี้เป็นคนที่ถูกใจคุณ แล้วก็ คนรักคนนี้ดีถูกสเปคคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่นอกลู่นอกทางเนาะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนคุณอยู่เสมอนะคะ คนรักคนนี้นะ ไม่ต้องกังวลนะเรื่องว่าเขาจะมีกิ๊กหรือว่ามีคนนู้นคนนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่จิตใจแน่วแน่ค่ะ แล้วก็รักเดียวใจเดียวเนาะ ส่วนคุณก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงมาก แล้วก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว เขาหลงรักคุณที่ตรงนี้แหละนะคะ เรามาดูไพ่รักกันบ้างนี่ไง เขาแอบชอบคุณมานานแล้วนะ อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน มีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่คุณทำให้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้นะคะ เขามีความสุขหมดเลยนะ คนมีคู่นะคะ ต่อไปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ถามว่ารู้สึกดีไหม แต่มันก็ยังรู้สึกไม่สนิทใจนะคะ กับคนคนนี้เหมือนมันมีเหมือนจะดีแต่ก็มีอะไรบางอย่างมากั้นคุณระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันเนาะ แต่ก็อยู่ด้วยกันได้นะ อีกคนนึงเป็นคนที่เอาใจเก่ง มากๆเลย แล้วก็ดูแลเอาใจใส่เก่งด้วย เพราะเขาค่อนข้างจะเจ้าชู้นิดนึงนะ เขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิด เชื่อเถอะค่ะว่า ความดีทุกๆอย่างของคุณเนี่ยจะชนะใจเขาเนาะ เพราะไพ่ใบนี้มานะคะ ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคนนี้ ใช่แล้วก็คนนี้เลือกคนนี้แล้วนะคะ เขาก็จะเลือกคุณเช่นกันนะคะ จากความดีของคุณนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถามว่าเป็นคนดีไหมเป็นคนดีค่ะ แต่ก็อย่างว่าละค่ะในเมื่อเขาก็ยังไม่มั่นใจเนาะเขาก็สามารถที่จะคุยกับหลายคนได้แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเลือกคุณอยู่ดีนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อ่ะเรามาดูกันว่า พระแม่การีฝากข้อความอะไรถึงคุณในครึ่งเดือนหลังนี้คะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ว้าว ได้ไพ่พระแม่กาลีหมายเลขที่ 18 นะคะ เรามาดูข้อความจากพระแม่กันค่ะขอโทษที่ค่ะหมายเลขที่ 15 นะ มาดูข้อความจากพระแม่กันนะ บางครั้งในชีวิตของเราไม่ว่าจะใช้เหตุผลหรือตรรกะคิดอย่างไรก็ไม่สามารถหาคำตอบให้กับเรื่องบางเรื่องได้ ในขณะที่หัวใจกลับบอกให้เราตัดสินใจอีกแบบหนึ่งไพ่บอกว่าเราจะได้รับความรู้เมื่อเรากล้าที่จะเรียนรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งความรู้ที่ได้จากประสบการณ์จริงนั้น จะกลายเป็นปัญญาความรู้ที่แท้จริง ประสบการณ์ที่แท้จริง คุณอาจกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา ซึ่งไพ่ใบนี้ จะบอกว่ามีวิธีการ ในการแก้ปัญหานี้ได้โดยใช้ปัญญา อย่างไรก็ตาม การที่จะได้รับปัญญาความรู้ ต้องอาศัยการเสียสละเช่นนั้น คือการปล่อยวางความคิดที่เรายึดมั่นถือมั่น ซึ่งในทางศาสนาการคิดเช่นนี้นับว่าเป็นการเพิ่มอัตตาตัวตนของเรา เป็นความคิดที่ปรุงแต่งไปด้วยความกลัว การสับสน และการกังวลใจ ซึ่งมิใช่การรักตัวเองอย่างแท้จริง แต่เป็นความปรารถนาที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามกิเลสของตน ซึ่งการยึดมั่นถือมั่นจะทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงปัญญาอันยิ่งใหญ่ได้ เพราะเป็นการปิดกั้นการทำงานของจักรวาลให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ และเมื่อทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด เราก็จะเกิดความทุกข์ ความกังวลใจ ดังนั้นหากสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังไว้ ให้ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน และเปิดใจเรียนรู้กับประสบการณ์ที่จักรวาลส่งมาให้ เพราะนั่นจะนำคุณไปสู่เส้นทางในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ไม่มีสิ่งใดที่คุณต้องกลัวนะคะ สรุปง่ายๆก็คือพระแม่การีบอกว่าไม่ต้องกลัวและก็กังวลไปก่อนนะคะ อะไรที่ยังไม่เกิดก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปคิดมากนะคะทำสมองให้ว่างๆปลอดโปร่งเข้าไว้นะคะ แล้วปัญญาจะเกิดวิธีแก้ปัญหาต่างๆ ที่เราพยายามคิดก็จะเกิดขึ้นเมื่อสมองเราปล่อยวางแล้วนั่นเองนะ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสมหวังนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทัก ID ด้านล่างมาได้เลยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ